คุณพ่อกำลังเตรียมตัวที่จะไปที่ตัวเมืองค่ะ ก็เช่นเคยค่ะ ปั่นจักรยานไปค่ะ ไปทำธุระ
ได้ยินโทรศัพท์
ได้ยินโทรศัพท์ใครโทรมา เดี๋ยวคุณพ่อขอรับก่อนค่ะ
โอเคมีเพื่อนบอกอะไรครับ
ปล่อยให้คุณพ่อเขาโทรศัพท์ไปค่ะ Tschüss, viel Spaß. อุณหภูมิวันนี้ค่ะ อยู่ที่ 3 องศาค่ะ ด้วยกันกับตัวแล้วก็ครอบครัวอีกเช่นเคยค่ะ ทักทายค่ะทุกคน ก็อย่างที่เห็นค่ะว่าเมื่อกี้คุณพ่อได้ปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปตัวเมืองค่ะ เพราะว่าวันนี้คุณพ่อต้องไปทำธุระที่ตัวเมืองค่ะ ส่วนตุ้ยค่ะมีเวลาแล้วก็มีโอกาสค่ะ ตุ้ยก็เลยจะมาตอบคำถามของแฟนคลับท่านหนึ่งค่ะเนาะเอาเป็นว่าตุ้ยขออ่านก่อนค่ะ เพราะว่าตุ้ยกลัวมันจะไม่ตรงกับที่เขาคอมเมนต์มาค่ะ มาเมืองไทยทำไมไม่ไปหาพ่อแม่ หรือตุ๋ยไม่มีพ่อแม่หรอ ส่วนมากคนไทยมีแฟนฝรั่งจะมาหาพ่อแม่ก่อน เมียฝรั่งคนนี้แปลกไปเที่ยวตลอดไม่ไปหาพ่อแม่เหมือนคนอื่นเขา เอาเป็นว่าวันนี้ตุ๋ยจะมา ตอบคำถามของแฟนคลับท่านนี้เนาะค่ะ ตอนที่ตุ๋ยไปเที่ยวเนาะค่ะ ตุ๋ยก็ไม่มีเวลาที่จะตอบคอมเมนต์ค่ะทุกคน ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่เมืองไทยหรือไม่ก็ไปเที่ยวที่ต่างประเทศค่ะเนาะ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าไปเที่ยวค่ะ ตุ๋ยก็อยากจะไปมียังไงคะ มีความสุขเนาะ กับลูกๆ กับครอบครัวค่ะ อยากเที่ยวให้เต็มที่นั่นเองค่ะ ส่วนเวลาทำคลิปก็แทบจะไม่มีเช่นกันค่ะ แต่ว่าตุ๋ยก็ยังหาเวลาทำคลิปให้จนได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตามค่ะ ช่วงที่เราไปเที่ยวเนาะค่ะ หรือไม่ก็ช่วงที่เราอยู่ที่บ้านตุ๋ยก็พยายามทำคลิปค่ะ ช่วงที่ไปเที่ยวส่วนมากตุ๋ยจะไม่ได้ตอบคำถามนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราไม่มีเวลาค่ะ เพราะว่าเราอยากให้มันมีความสุขมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้กับลูกๆนั่นเองค่ะเนาะ ส่วนช่วงที่อยู่บ้านนะคะ ถ้าตุ๋ยมีเวลาค่ะ ตุ๋ยก็จะตอบค่ะ แล้วก็อีกอย่างค่ะ คลิปที่มีดราม่าค่ะ ตุ๋ยจะไม่ขอตอบนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ดราม่าร้อนระอุขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะเนาะ การที่ตุ๋ยไม่ตอบคำถามนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ที่ มีบางคนค่ะทักมาบอกว่า ตอนนี้มีคนติดตามเยอะหยิ่งไม่ตอบคำถามแฟนคลับ คือตุ๋ยไม่อยากให้ทุกคนคิดแบบนี้ค่ะ คลิปไหนตุ๋ยตอบได้ตุ๋ยก็ตอบค่ะ คลิปไหนตุ๋ยตอบไม่ได้ตุ๋ยก็จะไม่ตอบค่ะ เพราะว่ามันไม่สะดวกนั่นเองค่ะเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะ ตุ๋ยก็เลยถือโอกาสนี้มาตอบคำถามของแฟนคลับท่านนี้ค่ะเนาะ คือหลายๆปีที่ผ่านมาค่ะ เรากลับเมืองไทยเนาะ ปีละครั้งเท่านั้นเองค่ะทุกคนที่เราจะได้กลับเมืองไทยค่ะ ตุ๋ยก็อยากจะพาลูกๆ พาครอบครัวไปเที่ยวไปมีความสุขค่ะ ขึ้นชื่อว่า holiday ใครๆก็อยากจะมีความสุขใช่ไหมคะ ตุ๋ยเองก็เช่นกันค่ะ ก็ไม่แปลกค่ะ ที่เราจะพาลูกๆไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวเกาะหรือไม่ก็ไปเที่ยวตั้งแต่เหนือจดใต้ เพราะว่าเราอยากให้ลูกๆมีความสุขค่ะ มันเป็น ปีละครั้งเท่านั้นเองค่ะที่เราจะได้ไปเมืองไทยเนาะค่ะ Tui ก็อยากจะพาลูกๆ ไปเอาความสุขกลับมาให้เต็มที่ค่ะ แล้วทำไม Tui ไม่ไปหา พ่อกับแม่เหรอคะเหมือนคนอื่นๆค่ะ คือจริงๆแล้ว Tui ก็หาเวลาไปค่ะไม่ใช่ว่าเราไม่หาเวลาไปค่ะทุกคน ถ้าคุณได้ติดตามนะคะคุณจะรู้ว่า Tui มาจากครอบครัวที่ไม่ค่อยอบอุ่นค่ะ ก็คือ คุณพ่อค่ะเนาะเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ค่ะเอาเป็นว่า Tui ไม่ พูดรายละเอียดดีกว่าค่ะว่าเป็นอย่างไรค่ะเนาะถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวคุณก็ไปติดตามดูคลิปที่ผ่านๆมานะคะว่าที่บ้านของ Tui เกิดอะไรขึ้นทำไม Tui ไม่ค่อยพาลูกๆไปค่ะ คือเราก็จะพยายามพาลูกๆไปทุกๆปีค่ะเพราะว่านี่เป็นพ่อกับแม่ของ Tui ค่ะในเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ค่ะ เราก็จะพยายามไปค่ะ ไปโชว์ให้ลูกๆให้หลานๆเห็นค่ะว่าพ่อแม่ของ Tui เขาอยู่แบบนี้นะนี่เป็นบ้านที่ Tui อยู่ตั้งแต่เล็กๆนะ Tui ไม่เคยลืมค่ะทุกคน เพียงแค่ว่า เรา จะยังไงเอ่ยจะให้ Tui พูดยังไงคะคือ Tui ก็ต้องเอาครอบครัวของ Tui ด้วยเอาลูกๆของ Tui ด้วย พ่อแม่ Tui ก็ไม่ได้ตัดแต่อย่างใดค่ะเนาะ คือการที่เราไปเที่ยวค่ะเราก็อยากให้ลูกๆมีความสุข มากเท่าที่เราจะทำได้ค่ะแต่เราก็ไม่ได้ลืมที่จะไปหาพ่อแม่ค่ะเราก็ยังแบ่งเวลาไปหาพ่อแม่ค่ะอย่างน้อยค่ะ ปีละครั้งช่วงที่เราไปก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ คือ Tui ไม่อยากให้ลูกๆเห็นสภาพที่มันไม่ค่อยอบอุ่นค่ะทุกคนแต่ว่าเราก็ ไม่ได้ตัดพ่อแม่เราก็ไม่ได้ลืมพ่อแม่ค่ะเพียงแค่ว่าเราไปปีหนึ่งค่ะ ครั้งละอาทิตย์เท่านั้นเองค่ะ เพราะว่า Tui กลัวค่ะ Tui ยอมรับว่า Tui กลัว Tui กังวลนะคะไม่ใช่ว่า Tui ไม่กังวลค่ะกังวลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมกังวลว่าลูกๆจะเห็นภาพอะไรที่ไม่ค่อยดีไหม นี่เป็นสาเหตุค่ะว่าทำไมเราไปแค่อาทิตย์หนึ่งค่ะเนาะทุกคนตอนนี้ Tui ก็มีครอบครัวแล้วค่ะเนาะ Tui ก็ต้องเอาครอบครัวของ Tui เป็นหลักค่ะ พ่อแม่ Tui ก็ไม่ได้ลืมค่ะ Tui ก็ไปหาท่านทุกๆปีค่ะเพียงแค่ว่ามันไม่นานค่ะเพราะ Tui กังวลไงคะ กังวลว่ามันจะมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นกังวลว่าลูกๆจะเห็นภาพที่ไม่ค่อยสวยงามค่ะเนาะ การที่เราจะไปแต่ละครั้งค่ะเราก็คิดเหมือนกันค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าเราไม่คิดค่ะ แต่ อย่างไรก็ตามค่ะเราต้องขอบคุณสามีของ Tui ค่ะที่เขาเข้าใจทั้งสถานการณ์ของครอบครัวเราที่อยู่ทางนี้แล้วก็เข้าใจสถานการณ์ของ Tui แล้วก็ครอบครัว ที่อยู่ที่สุรินทร์ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะสามีคนนี้ก็คอย ทำเรื่อง หนักให้มันเป็นเรื่องเบาอันนี้จริงๆค่ะเขาเข้าใจกับทุกๆสถานการณ์ค่ะทุกคนก็คือถ้าเกิดอะไรขึ้นก็คือก็พร้อมที่จะปกป้องตุ๋ยแล้วก็ปกป้องลูกๆของเขาค่ะก็อย่างที่เห็นเนาะค่ะว่าเกิดเรื่องครั้งล่าสุดคุณพ่อก็ พยายามพา ตุ๋ยแล้วก็ครอบครัวออกมาค่ะ เราไม่อยากให้มันมีเรื่องรุนแรงไงคะ เราถึงพากันออกมาค่ะเนาะถ้าเราอยู่ที่นั่นมันก็จะปะทะปะทั่งกันอีกนั่นแหละค่ะเนาะนี่เป็นสาเหตุค่ะว่าทำไม เราไม่ไปหาพ่อแม่ก่อนที่เราจะไปเที่ยว ก็เพราะว่าเราอยากให้ลูกๆมีความสุขตุ๋ยอยากให้สามีของตุ๋ยมีความสุข เพราะมันเป็นแค่ปีละครั้งเท่านั้นเองค่ะที่เราจะได้กลับเมืองไทยกลับบ้านเกิดของตุ๋ยค่ะตุ๋ยก็อยากจะไปเที่ยวให้มีความสุขโดยที่ในหัวของตุ๋ยไม่ต้องคิดเรื่องอะไรเลยค่ะอยากจะกินอาหารที่มันอร่อยๆเนาะเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็อย่างที่เห็นค่ะว่าอาหารไทยก็ไม่ได้รสชาติเหมือนกันกับที่เมืองไทยเลยค่ะ ตอนนี้แฟนคลับก็ได้ยินได้ฟังไปแล้วค่ะเนาะว่าตุ๋ยไม่เคยลืมท่าน ตุ๋ยยังรักท่านตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ค่ะเราก็จะพยายามไปหาท่านทุกๆปี ถ้าเรามีโอกาสค่ะ เนาะก็อย่าเพิ่งโจมตีตุ๋ยค่ะว่าทำไมตุ๋ยเป็นเมียฝรั่งที่แปลกไม่ไปหาพ่อแม่ตุ๋ยไปค่ะ ทุกๆปีเลยค่ะตุ๋ยก็ยอมรับค่ะว่าเราไปอย่างมีความหวังค่ะทุกคน ความหวังว่าปีนี้ถ้าเราได้ไป มันจะดีกว่าปีที่ผ่านๆมาค่ะ เพราะว่าครอบครัวที่ไม่อบอุ่นค่ะจริงๆแล้วตุ๋ยไม่จำเป็นต้องพาสามีพาลูกของตุ๋ยไปเห็น สภาพแบบนั้นก็ได้ค่ะถ้าเป็นผัวฝรั่งคนอื่น เขาจะไม่ไปด้วยซ้ำนะตุ๋ยว่า แต่คริสเตียนเขาเป็นคนที่ มีความหวัง มีความหวังกับทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัวของเราที่นี่กับลูกๆที่นี่ แล้วก็มีความหวังกับครอบครัวของตุ๋ยก็หมายถึงว่าพ่อแม่ของตุ๋ยนั่นเองค่ะ เขาพูดทุกครั้งเลยค่ะว่าเราไปทุกครั้งเราก็จะต้องมีความหวังทุกครั้งหวังว่าทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นค่ะเนาะ ตุ๋ยไม่อยากให้ทุกคนมาโจมตีตุ๋ยแล้วก็มาโจมตี ทางครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ของตุ๋ยค่ะเนาะเราทั้งสองฝ่ายค่ะก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ เราก็ต้องยังไงเอ่ยทำใจยอมรับมันค่ะ ที่ตุ๋ยมาตอบคำถามเพราะว่าถ้าตุ๋ยไม่ตอบนะคะเขาก็จะบอกว่าตุ๋ยยิง มีคนติดตามเยอะแล้วก็ไม่ตอบคำถามแฟนคลับมันไม่ใช่เลยค่ะช่วงไหนที่ตุ๋ยตอบได้ตุ๋ยก็ยินดีที่จะตอบค่ะแต่ช่วงไหนที่ตุ๋ยตอบได้ก็ต้องเข้าใจตุ๋ยกับครอบครัวด้วยค่ะเนาะมันเป็นช่วงที่เราอยากไปเที่ยวมันเป็นช่วงที่เราอยากจะมีความสุขให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ตอนนี้แฟนคลับก็คงเข้าใจแล้วเนาะค่ะว่า ทำไมเวลาเราไปเมืองไทยเราถึงไปเที่ยวส่วนมาก ก็เพราะว่า ทางบ้านของตุ๋ยค่ะทางสุรินทร์เนาะ มันไม่อบอุ่น ตุ๋ยก็เลยพยายามปกป้องลูก ทั้งสามแล้วก็สามีค่ะไม่อยากให้ลูกๆไม่อยากให้สามีเห็นภาพที่มันไม่ดีไม่งามนั่นเองค่ะแต่ตุ๋ยก็ไม่ได้ตัดพ่อแม่แต่อย่างใดค่ะ18 ปีที่ผ่านมาที่เราอยู่กับคริสเตียนค่ะเราไปทุกปีค่ะทุกคน ทุกๆ ครั้งที่เราไปเราก็จะมีความหวังค่ะหวังว่าทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นค่ะเนาะอย่าโจมตีตุ๋ยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของตุ๋ยเลยค่ะ ตุ๋ยหมายถึงว่าที่สุรินทร์ค่ะเนาะทั้งสองฝ่ายก็เจ็บมามากพอแล้วค่ะทั้งตัวตุ๋ยเองแล้วก็ตัวคุณพ่อคุณแม่เองค่ะถ้าตุ๋ยจะไม่ตอบคำถาม บางทีเขาก็บอกว่าตุ๋ยยิงแต่พอตุ๋ยตอบคำถามตุ๋ยพูดความจริง ก็ทำเป็นว่ามาด่าตุ๋ยมาว่าตุ๋ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นค่ะตุ๋ยเป็นคนบาปมากๆเขาพูดแบบนี้ก็มีค่ะแล้วก็เอาเรื่องของพ่อแม่มายังไงคะประจาน อย่าโจมตีกันอีกเลยค่ะอย่าดราม่ากันอีกเลยค่ะนี่เป็นเรื่องจริงค่ะ แต่ตุ๋ยไม่ขอเจาะลึกไปมากกว่านี้เนาะค่ะเพราะว่าตุ๋ยพูดมาเยอะแล้วค่ะ เอาเป็นว่าเนาะก่อนที่คลิปจะยาวไปมากกว่านี้ค่ะยิ่งพูดไปมันก็ยิ่งยาวค่ะทุกคนเพราะว่าไม่มีใครเข้าใจเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกันกับตุ๋ยค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตุ๋ยก็รู้สึกดีนะคะบางครั้งที่ตุ๋ยได้ออกมาระบายออกมาพูดความจริงให้ทุกคนเห็นค่ะถึงแม้ว่าหลายๆคนจะไม่เห็นด้วยจะบอกว่าตุ๋ยเป็นคนที่บาปที่เอาพ่อแม่มาพูดตุ๋ยก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะตุ๋ยคิดว่าตุ๋ยแล้วก็ครอบครัวของเราที่อยู่ทางนี้ค่ะ เราทำดีที่สุดแล้วค่ะเท่าที่เราจะทำได้แล้วค่ะคนอื่นเขาไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรค่ะก็ปล่อยเขาไปค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่จุดนั้นอยู่จุดที่ตุ๋ยแล้วก็ครอบครัวยืนอยู่ณตอนนั้นไงคะเขาก็พูดได้ค่ะเนาะ ตุ๋ยแล้วก็สามีค่ะ เรามีความหวัง เราทำดีที่สุดแล้วค่ะเท่าที่เมียฝรั่งผัวฝรั่งคนหนึ่งจะทำได้ เนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ค่ะตุ๋ยก็ต้องขอตัวลาแฟนคลับทุกคนไปแค่นี้ก่อนค่ะยิ่งพูดมันก็ยิ่งยาวค่ะ พูดไปก็อาจจะไม่มีใครเข้าใจตุ๋ยก็ต้องขอบคุณคนที่ให้กำลังใจคนที่เข้าใจค่ะส่วนคนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรค่ะเนาะเอาเป็นว่าเราทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่จ้า